โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เคารพรักด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผมโอ้โหมันจะเต้นอะไรกันนักหนาเนี่ยมาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile นะครับผมซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับน้องกรแล้วก็น้องทีนะครับผม โดยที่ก๊อฟนี่จะทำ challenge เนาะเดี๋ยวไปบอกในเกมแล้วกันไป อีกคนนึงเดี๋ยวไปสุ่มเอาข้างหน้าแล้วกันนะ
You are the jump leader. Good luck.
โอเคครับผมก็เดี๋ยววันนี้ก๊อฟจะมาทำ challenge โดยที่ว่าก๊อฟจะเก็บปืนสีขาวเนาะ ก็คือแบบเนี่ยไม่ใช่สีม่วงอย่างนี้นะครับผมเราจะเก็บปืนธรรมดานะครับ เอามาใช้นะครับเราก็เล่นจนจบเกมนะครับส่วนน้องเขาก็จะแบก <laughs> จะแบกเรานะกูจะหาเจอไหมแต่ปืน นิ่งจัดจัด เปิดไมค์ด้วยเปิดไมค์ด้วยหนูหนู
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
ฮัลโหล
ฮัลโหล
Time for the mission.
ก็นะ
Get ready.
ข้าเป็น leader ลงไหนดี บวกบวกเลยปะ ไฟได้ไหมไฟตรง นี้นะ
We can land here.
ผมว่า ผมว่าน่าจะเล่น play safe ดีกว่า safe ดีกว่า
Play safe safe ก็ลงเลยแล้วกัน
พี่เมืองนี้มันมีคนลงไปแล้วพี่ต้องไปเมืองข้างหน้า
ไม่เป็นไร ไฟเลย
สู้ได้พี่
สู้ได้
สู้ได้
ไม่สู้ไม่ได้
โอเค โอเค
ดูด้วยมาใคร
ดูด้วยมาใคร ก็มาทีมงานก็มากันสองคนน่ะทีมงาน <laughs> ทีมงานมีแค่สองคน
โอ้มีแต่ปืนม่วงว่ะ แย่ละ
เข้าบ้านนี้โดนแย่งหมดเลย
ได้ปืนธรรมดาแล้ว
มาแล้วมาไล่หลังมาแล้ว โอเคพี่
Engaging the enemies. Enemy down.
อะไร
Using adrenaline shot now.
ถ้าไม่จะเป็นผมจะปิดไมค์ไปนะพี่
ได้ครับ นี่ไงปืนใหม่ MK2 มันเป็นสีเขียวอะ
สีม่วงที่สุด
ไม่พี่จะใช้สีขาว มีหอเคลื่อนที่ ไม่ต้องรีบ เราจะใช้ปืนสีขาวนะทั้งเกม
The revived flight will arrive in 1.
ถ้าพี่อยากได้อะไรพี่ก็บอกมานะเดี๋ยวผมจะได้เก็บไว้ให้
พี่อยากได้คูณ8
คูณแปดเลยเหรอพี่
<laughs> มีวะ
มีด้วยเหรอพี่ในนี้
เออ
พูดถึงคูณแปด เขาไม่เคยอัปเดตกล้อง BR มาเลยเนี่ย คูณหก คูณหกคูณแปดนี่ไม่เคยอัปเดตเข้ามาเลยใน BR เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ อยากจะร้องไห้มาก ชีวิตนี้มีแค่ scope คูณ แล้วก็คูณสามคูณสี่มีแค่นี้แหละ
เออทำไมวะอยากรู้เหมือนกัน
Chip terminal is almost ready.
ให้ผมเดานะ เขาคงจะไม่มีความคิดที่จะเอาเข้ามาแน่ๆ
แต่
100%
มีรายการแข่งนะ
เต็ม รายการแข่งของพี่
เออ
The safe zone is collapsing.
อืมถามว่าจะเป็นไหมไม่ค่อยเอา
จำเป็นดิ BR จำเป็นมากปะ
ไม่ไม่ไม่
ขยับหน่อยดีกว่า
ผมเช็คของในกระเป๋า
The airdrop is coming.
ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่เลยของในกระเป๋าเนี่ย
รับก่อนรับเพื่อนด้วย เอ้ย number 3 come on here
Engaging the enemies.
โอเคไปไป
นี่ไงปืนใหม่อะไรเนี่ยเฮอร์เลอร์อะไรเนี่ย นี่เนี่ยสีม่วงด้วย
ไหนพี่ไหน เป็นใหม่อะโอเค iron sight สุญญากโอเค
ไป อ้าวกูขับดีว่ะ
เดี๋ยวไปหาเก็บ
เฮียเออ
เดี๋ยวไปหาเก็บข้างหน้าอีก ผมว่าตอนนี้เราต้องไปเก็บอัปเกรดกันก่อนดีกว่านะพี่
นี่ไงกำลังไป
The revived flight will arrive in 1.
แต่ผมว่าใกล้ๆน่าจะมีศัตรูแน่ๆเลย
ก็ฆ่ามันแค่นั้นแหละจบ
ง่ายไปพี่บางทีอะ
อยู่กับใคร กูโดนแยกหมดเลย
อยู่กับทีมงานสองคน
Yo, chip ready for upgrade.
กล่องนี้ไม่มีอะไรเลย
เอ้าปรับเป็นซิงเกิลเฉยเลย เชี่ย
Engaging zombies.
หมาเหรอ
Using first aid kit now.
ปรับปืนเป็นซิงเกิลเฉยเลยเมื่อกี้เชี่ยอะไรวะเนี่ย บ้าบอกอบ
อันนี้คนเหลืออะไร
มีคนอีก มาละ
มาแล้ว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  มาแล้ว
Enemy down.
เมื่อกี้ มีคนมา ลงมาละ
Enemy vehicle's nearly done for. The airdrop is coming.
โดนมาละ ข้างบนนะ
มันโดดมาแล้วมันโดดมาแล้ว
ขึ้นเลยขึ้นเลย
Using first aid kit now.
เดี๋ยวพี่ขึ้นให้
อ่ะเข้าข้างเข้า สะพานมีอีกพี่สะพานมีอีกระวังด้วยระวังด้วย
Engaging the enemies.
ตรงสะพานมีนะพี่ เบอร์สามไปไหนละ
ช่วยได้ปะ ช่วยเลยช่วยเลยเดี๋ยวพี่ยิงเอง
เบอร์สามไม่อยู่กับที่เลย
K9 unit incoming.
วงกำลังมาพี่วงกำลังมา ตรงสะพานเคลียร์ยังเมื่อกี้ผมเห็นมันขึ้นชุดยิงสองคน
กำลังมาเดินมา ไม่เห็นนะ
Using bandages now.
ผมเห็นอยู่ตรง เนี้ยสองตัว เห็นรูปเป้ามันขึ้นยิง หรือมันอาจจะหนีไปละ
ไม่แน่ใจ
ไอตัวที่อยู่
ตายละตายละ
ไอตัวที่อยู่ข้างบนเมื่อกี้ตายยังพี่โอเคพี่
ตายละ
โอเคตายแล้วใช่ไหม
ใช่ฮอฮอฮอขึ้นฮอเดี๋ยว
อ๋อเนี่ยกล่องศพ อันนี้ใช่กล่องศพมันไหม
ไม่ไม่นั้นบอท
อ๋อ ถ้าเป็นกล่องศพคนผมจะได้ยิงแถบไว้ไงกันในพวกที่จะมาชุบอีกครั้งหนึ่ง เอาเลยพี่
ป่ะป่ะ
ใกล้ๆสุดก็น่าจะได้แอร์ลูกเนี่ย หรือไม่ได้
แอร์แอร์เอาดิ
อืม ถ้าถามว่าเอาได้ไหมก็เอาได้ แหละพี่แต่ถามว่ามีคนอยู่ไหมมีแน่
The airdrop is coming.
จะไปกลัวอะไรพี่บอกแล้วว่าอยู่กับใคร
ๆรู้ว่าอยู่กับใคร อยู่กับทีมงานสองคน
Using bandages now.
สิ่งที่ผมอยากได้อย่างแรกคือสไน <laughs> เอาสไนก่อน
ข้างในตัวไหนอะตัวใหม่เหรอตัวใหม่พี่มีนะ
ไม่ ไม่ผมเอาสไนที่ผมแต่งเองสไน
อ๋อ
Using adrenaline shot now.
ที่แต่งเอง มันดีกว่า
เข้าฟาร์มเลยก็ได้นะ เพื่อมาขับรถ เอ้ย where you go number two เอ้ย number three
สรุปเบอร์สองหรือเบอร์สามพี่
เบอร์สามเอ้ยเออเบอร์สาม มีคนข้ามบ้าน
Revived flight will arrive in 1 minute.
ใช่ใช่ใช่
Engaging the enemies. Enemy down.
ตอนนี้มีอะไร
Using first aid kit now.
มีตัวเดียวเหรอไม่น่าใช่นะ
หายอยู่ ข้างหลังมีนะ
บ้านตรงนี้ไม่มีอะไรโอเคพี่
ข้างหลังมี
Using first aid.
ใครมีใครมียาม่วงก็แชร์ให้มั่งหน่อยเมื่อกี้เห็นนะ ตบเมื่อกี้ ยิงล้มปุ๊บยาม่วงหายหมดเลย พี่บินไปแล้วเหรอ
เจอละ อุ้ย
I'm down. The airdrop is coming.
เอาพี่ตัวอะไรอ่ะ
ยิงสู้มันไม่ได้
คนเหรอ
Enemies near.
เออ พี่วินมาหามันอะ โอ้โหปืนขาวยิงสู้มันไม่ได้บ้าบอคอระคัง
มันอยู่ไหนพี่มันอยู่ไหน
อยู่ในบ้านทากแล้วแหละจะตายห่าแล้ว
โอ้โหระเบิดไม่เข้าอีก
เสียงอะไรวะ
เอาเลยมายิงกูให้เต็มที่เลย เสียงซอมบี้พี่
Your teammate has scanned your dog tag. Wait for the revived flight.
เฮ้ยมันปล่อยหมามามันปล่อยหมามา
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเห็นไหมนะ
Engaging
เออ
Enemy down.
ยิงหมาก่อนก็ได้มั้ง
Using first aid kit now.
หมาน่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเบอร์สามมึงไม่ช่วยกูเลย
ยิงหมาก่อนสิ ยังไง
แป๊บนึงพี่
Get the dog tag.
โอ้หมาก็ไล่อ่ะ
ยิงดิยิงหมาดิ
ยิงไม่ได้
ยิงได้
เมื่อกี้มันล้มใช่ไหม เดี๋ยวเพื่อนมันต้องมา
ยังไม่เห็นนะ
Using bandages now.
โอ้โห
มันปืนอะไรวะเมื่อกี้อยากรู้เหมือนกันนะ
ผมว่าไม่ต้องหรอกพี่
Half of the teams are eliminated.
ยิงเก็บเสียงไม่เอา รีบมาให้ทันแล้วกันพี่
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าข้างกำแพงเห็นไหม กำแพงหน้าเนี่ยกำแพงหน้าด้านซ้ายเนี่ยเออนั่นแหละยิงเลย
You'll return to the battle.
มาละ
The airdrop is coming.
เฮ้ยลืมชุบอื้อหือ โทษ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 
เพื่อนดาวทำไมเพื่อนดาวอ่ะ
Return to the battle when the next revived flight arrives.
มีตัว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว หนีก่อนหนีก่อน
ช่วยได้เปล่า
Your teammate has been killed. Get the dog tag and help them return to the battle.
พี่กำลังไป ขอปืนก่อน
Please go here to pick up my dog tags.
มึงให้กูไปเอา dog tag มึงดูด้วยว่าคนเขาอยู่
Skill chip ready for upgrade.
Engaging the enemies.
โอเคพี่สวย ล้มล้มใช่ไหมล้มใช่ไหม
ใช่ ใช่
The revived flight will arrive in 1 minute.
โอเค
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
โอ้
Engaging the enemies. Using adrenaline shot now.
ไม่มีเกาะแป๊บนึง
The EMP drone is ready.
Enemy eliminated.
Chip terminal is almost ready.
มี ที่ซ่อมเกาะปะ
มีพี่มีเอากี่อันพี่
เอาสักเสียนเนี่ย หมดเลยอะเกาะหมด
Your teammate is on the revived flight.
ผมมีแค่นี้ แหละ
The safe zone is collapsing.
โอเค
The airdrop is coming.
เดี๋ยวเอาระเบิดกัน
ไปตรง airdrop เลย
ระเบิดนี่
airdrop เลยก่อน พี่กำลังเดินไป
มียาม่วงยังพี่มียาม่วงยังมียาม่วง
มีแล้วมีแล้ว มีหลอดหนึ่งละ
โอเค เกาะก็จะแตกเหมือนกันนะผม รอดได้ไงวะ
Enemy down.
เอออยู่บนรถถังก็ได้
Enemy eliminated.
The last revived flight will arrive in 1
เรารอดกันมาได้ยังไงพี่
รอดได้เมื่อกี้ปืนมัน น่าจะแรงกว่าพี่อะ
Using adrenaline shot now.
โอ้ยพี่แรงแรงแรงวงแรงวงแรง รีบเลยรีบเลยรีบเลย
วิ่ง
They've got you.
อุ้ยโดนแท็บใครวะ
Using adrenaline shot now.
Down to the last five teams.
พี่ถ้าพี่ไม่ปั๊มยาพี่จะเลื่อนรถนะ
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ ใครมันเอาฮอมาลงอย่างงี้วะเนี่ย หัวปากเลย
โอเคมีคนไปเหยียบ
EMP drone is ready.
มีคนไปเหยียบแถบผมตายไปแล้ว เอายาม่วงไหมพี่ยาม่วงพี่มีเท่าไหร่
มีแล้ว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 
โอเคพี่
เอาเพื่อนแตกแล้ว
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return
ถ้าถามว่าอยากไปช่วยไหมไม่
มาเดี๋ยวพี่ไปช่วย
พี่อย่าเพิ่งเข้าตอนนี้วงบีบก่อน
เอ้ยไอ้กอน
ล่วงแล้วพี่
ไอ้กอนชนกู สัตว์เอ้ย
Getting close to victory.
อย่าชนกูกระเด็นเลยสัตว์
ระเบิดเฉียวหัว ระเบิดเฉียวหัวผมไปกี่ลูกแล้วก็ไม่รู้ พี่ผมไม่มี ซ่อมเกาะเลยมีคนโดไปหมดแล้ว
อันนี้นี่นี่ โยนให้โยนให้
ใช้ไปหมดแล้วพี่ โอเคพี่
พี่กำลังยืนยิงเลยเมื่อกี้
เรามีกันอยู่ คน เหลือสี่พี่เหลือสี่สี่ โอเคยาพอมีอยู่
มันหายไปไหนหมดวะ
ถ้าอยู่บนเขาอะพี่
ลุยเลย
ให้รถถังเป็นตัวล่อได้นะเดี๋ยว ผมยิง
The airdrop is coming.
กับดักไว้แถวแถวนี้แหละ
เอ้ปืนระดับสีขาวเนี่ยมันสู้ไม่ได้จริงนะ
Watch out.
เล่นยากจริง
สู้ได้ สู้ได้พี่แต่ถามว่า
มีคนโยนหมามา
ยิงตายหมดไหม
ก่อนเลิกขับรถได้ปะ
ก็ไม่หมด โอเคสวย
อืม ไม่ได้ยินเสียง
โอ้โห
หมากันเหล็กเออ ความยาแบบความยาแบบมันอยู่ข้างล่าง
Watch out. K9 unit incoming.
เกือบไม่รอดเมื่อกี้โดนยิงด้วยแล้วก็โดนระเบิดรถถังด้วย อย่างแย่เลย มีข้างล่างมีข้างล่างมามีข้างล่างมา
เห็นละ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวโอเคสวยพี่จบ
ยืนนิ่งเลย นิ่งเลย
เจ็ดตัวเอง
เยี่ยมไปเลย โอเคครับผมก็ไปแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจด้วยเนาะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับเกม Call of Duty Mobile นะครับ See you ครับผม เจอกันจ้า บายบาย